สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่างานเลี้ยงโอ้โหกูเรียบร้อยเลยแต่ <laughs> แต่ก็เปิดคลิปเลยกูงานเลี้ยงงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา องค์กรใดมีความพัฒนาย่อมมีความยั่งยืนนะกูก็ไม่รู้นั่นแหละครับผมก็พูดมั่วไปหลังจากในเหตุการณ์เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมนะครับที่ผมสั่งออเดอร์ใหญ่มากของบริษัท อ่าสยาม <laughs> แหมกำลังจะแบบว่าเออไม่พูดชื่อเต็มๆดีกว่าครับเพื่อเป็นการแม่งกล่องนี่คือเบลอเลยก็นั่นแหละครับก็หลังจากตอนนั้นที่เราสั่งออเดอร์ใหญ่แล้วเราได้พบกับความพิศวงแล้วก็ความมหัศจรรย์หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ผมค่อนข้างจะเข็ด ในการที่จะสั่งหนังสือจากค่ายค่ายหนึ่งนะฮะแต่ก็คือยังสั่งอยู่นะก็สั่งมาหลายออเดอร์แล้วแต่ว่าจะเป็นสั่งแบบ แค่ไม่กี่เล่มอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ pre-order เพราะว่าไม่กล้าสั่งเซตใหญ่แต่ว่า ในเดือนนี้นะฮะเขาก็มีโปรโมชั่นแล้วก็มีพวกหนังสือหลายเรื่องที่เราอยากจะเก็บอยู่ผมก็เลยได้ลองสั่งมาอีกครั้ง คราวนี้เนี่ยครับเขามีการแบ่งกล่องกันได้อย่างพอดีครับเห็นไหมฮะแพ็คมาเป็นจำนวนกล่องสองกล่องในขนาดที่มันเท่ากันจากครั้งที่แล้วเนี่ยกล่องหนึ่งห้าสิบโลกล่องหนึ่งสามโล <laughs> แบกสลังแอนคราวนี้ครับ กล่องเขาเท่ากันแล้วด้วยแต่นั้นคราวนี้เราจะมาดูกันนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เราเหมือนแบบพูดไปในแง่ไม่ดีเพราะว่าสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยมันไม่ดีจริงๆ คราวนี้เนี่ยถ้ามันดีเราก็ต้องชื่นชมบ้างนะครับเป็นการล้างมลทินครับอันไหนไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีแต่ถ้าอันไหนเนี่ยมันดีเราก็ต้องชื่นชมนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยผมเห็นแวบแรกเนี่ยผมก็รู้สึกเออชื่นชมนะครับ ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ทำเหมือนครั้งก่อนอะไรไอ้กล่องอะไรพวกนี้ที่มันสกปรกมันอยู่ที่ขนส่งฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับสำนักพิมพ์เด้อ เฮ้ยพี่ เขาแพ็คมาหนาแน่นมาก โอ้โหเอาซะเนซึโกะกูคว่ำไปเลยสิบคะแนนเต็มครับในเรื่องของความแน่นหนาในการแพ็คมาลินเนะสิบห้าเล่มนี่คือเห็นแล้ว แล้วก็ดีเกรแมน น่าจะ perfect คราวนี้ เห็นป่ะฮะ ดูจากเนี้ยเนี่ยดูสะอาดเลยนะผมชอบหนังสือ Green Read ของเขาเหมือนกันนะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยเจอโอ้โหแม่ง เมื่อกี้กำลังจะบอกว่ามีเคยเจอปัญหาเลยโอ้โหยูกิโอกูตอนนั้นแม่งรอยปากกาบานเลย ลืมลืมแต่ผม ผมได้หนังสือคืนแล้วนะฮะเพิ่งได้มาเมื่อตอนต้นเดือนพฤศจิกา รอมาประมาณสี่เดือนใช่ไหมสี่เดือนกว่าๆแต่ว่ามีคนรอนานกว่าผมอีกดังนั้นนี่ผมไม่ซีเรียสแล้ว ผมถึงขั้นแบบว่าส่งข้อความไปกราบกรานขอร้องเขาอะว่าส่งส่งให้ผมด้วยครับผม อ่าอันนี้ร้านหนังสือผู้ใหญ่กับสาวหน้าใสวัยประถมอันนี้เป็นแพ็คลดราคานะครับบางคนเห็นชื่อเรื่องนี่อาจจะคิดทะลึ่งไปไกลจริงๆมันไม่ได้มีอะไรครับมันเป็นการ์ตูนแนววันๆของร้านขายหนังผู้ใหญ่ก็งี้แหละนะเป็นเรื่องราวฮาๆของเด็กที่บ้านมีธุรกิจในการเปิดร้านหนังผู้ใหญ่ นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยต่อให้มันมีปัญหาผมก็จะไม่ส่งไปเคลมเพราะนี่มันเป็นลดราคาแบบลดจริงๆอันนี้เป็นลดแบบล้างสต็อกอะเท่าที่ดูมันก็สภาพโอเคนะมันไม่มีเล่มไหนมัน สกปรกหรืออะไรอ่ะอันนี้ดีครับผ่านหนึ่งต่อไป Doctor Stone Doctor Stone ไม่น่ามีปัญหามันใหม่ แต่ว่าด้วยความที่ผม play safe นะฮะผมก็สะอาดเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีเพราะว่ามันน่าจะอยู่อีกกล่องหนึ่งด้วย อันนี้ Kingdom สี่เอ็ด สี่สอง สะอาดคือผมไม่กล้าสั่งรวดเดียวครับบางเรื่องเวลาสั่งเรียงเขาชอบแบบว่ามัดรวมมาแล้วแม่งแบบสภาพมันแย่เวลาที่เขามัดรวมหรืออะไรมาพอแม่งแยกเป็นเล่มๆเป็นคละกันเงี้ยเออสภาพมันโอเคกว่า เป็นเป็นเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อนี้ลินเนะไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าที่ดูมีแค่เล่มแปดที่ ปกมันระยำออกมาแต่ว่ามันอยู่ในที่เขาแพ็คแบบนี้โอเคครับมีแค่ลินเนะเล่มแปดแหละที่มันมีปัญหานิดหน่อยก็คือเนี่ยฮะคุณเห็นปะอันนี้คือปกอันนี้คือเล่มมันเกิดการกดทับกันแหละอันนี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะอันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆก็ น้อมรับชะตากรรมไปแต่รูปเล่มสะอาดเห็นปะนี่มันแค่เกิดการ กดทับกันต่อไปครับ D.Gray-man เมื่อกี้เช็ค D.Gray-man ทั้งยี่สิบห้าเล่มแล้วครับ โอเคนะฮะอยู่ในมาตรฐานของเซ็ตลดราคาก็คือ มีกลิ่นเหม็นแล้วก็หนังสือสีเหลืองอ๋อยแต่อันเนี้ย ไม่ใช่ ปัญหาเพราะว่าเราต้องน้อมรับมันให้ได้มันคือเซ็ตลดราคา ที่มีปัญหานิดหน่อยก็คือเล่มหนึ่งเท่านั้นเองฮะเล่มหนึ่งน่าจะโดนขยำมาสภาพดูน่าสงสารนิดหน่อยนี่นะฮะก็คือสภาพมันไม่เลวร้ายอย่างนี้เลยฮะ เฮ้ยจะปาครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเช็ค Kingdom วันพีช Party นะครับ Perfect หนังสือใหม่ Perfect อยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย แถมมาให้ไอ้อ่ำการ์ตูนไทยสตูดิโอนะครับอันนี้เขาแถมมาให้ครับใจดีอ๋อไม่ใช่มันแถมมากับไอ้นี่แถมมากับลินลินนี่ โน่ ดีนะฮะสวยสวยสวย นี่ Kingdom ใช่เอาเฮ้ย มันมีแต่ Kingdom ว่ะแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคน ชิบหายละ เอ่อเอ่อทุกทุกคนครับกูกำลังเพลิดเพลินกับไอ้อ่ำเลยเมื่อกี้ พี่ครับพี่ส่งหนังสือมาไม่ครบครับพี่ พี่ส่ง Doctor Stone มาแค่หนึ่ง สอง สามแล้วก็เล่มสิบครับแต่ในนี้นะครับคือมันมี Doctor Stone หนึ่ง สองแล้วก็เล่มสามนะครับแล้วก็เล่มสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับมันไม่อยู่ในนี้ครับพี่ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็แจ้งเข้าไปเฉยๆว่าที่เราได้มาคือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สิบแล้วก็หายไปเลย ก็จะขาดเล่มสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมลองเช็ค Kingdom ดูแล้วกันสี่สิบเล่มผมว่าคนจัดสต็อกก็อาจจะแบบ เพลินไปหน่อยเปิด <laughs> เออเปิดเพลงฟังไปจัดไปเฮ้ยลืมมาดิบ้าเอ้ยอะไรเงี้ยโอเคในส่วนของ Kingdom นะฮะอันนี้ประทับใจครับเพราะว่า สั่งมาจำนวนมากเลยครับสี่สิบเล่มแต่ว่าทั้งแทบทั้งสี่สิบเล่มเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็นี่ครับเห็นไหมฮะหนังสือสะอาดครับอันเนี้ยอันนี้คือน่าชื่นชมมากเพราะว่าเวลาที่สั่งหนังสือจำนวนเยอะๆทีไรเนี่ยมันจะต้องมีแบบบางเล่มอ่ะมันเนียนมามันเป็นแบบ มีสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งอะไรโสมมเนียนมาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยไม่มีเลยนะฮะ เออหนังสือส่วนใหญ่คือสะอาดหมดเลยมีแค่เล่มสี่สิบที่แบบว่ามันเหลืองมาแต่ว่าอันนี้คือมันด้วยความที่น่าจะนานเฉยๆอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรโอ้ ดีมากครับดีกว่าที่คิดครับ คิงดอม อันนี้ก็สรุปก็คือมีแค่ในส่วนของลินเนะครับที่ปกมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นด้วยการแบบทับซ้อนเนาะเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยแล้วก็ อ่าหนังสือการ์ตูนที่ไม่ได้ก็คือเป็น Doctor Stone ที่ขาดไป ก็คือผมสั่งเล่มหนึ่ง สอง สามแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เพราะว่าอันนี้ผมสั่งแบบซื้อแยกเล่มนะฮะราคาเนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่มันไม่ได้มีจัดโปรลด ซึ่งผมกลัวว่าผมสั่งรวดเดียวเดี๋ยวแม่งเอาเป็นแบบไอ้แพ็คที่มันขีดๆอะไรรวมมาแบบช่วยอ่ะเพราะว่าผมเคยเจอแล้วไงในกรณีของโซมะอ่ะโซมะกับซิลเวอร์สปูนอ่ะ ผมก็เลยแบบเออกูสั่งกระจายกระจายแล้วกันว่า <laughs> แม่งจะได้เอาเล่มใหม่ๆมาให้กูนี่นะเราก็ได้หนึ่ง สอง สามแล้วก็สิบมันก็จะขาดเล่มสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ไปเดี๋ยวอันนี้ค่อยๆไป ทำเรื่องแจ้งของเขาครั้งนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆนะครับมีการขาดตกบกพร่องน้อยน้อยอ่ะน้อยโอ้น้อยลงจากเดิมมากเพราะว่าใน ออเดอร์ก่อนนู้นนะครับตอนนั้นที่เราเคยทำคลิปวันนั้นมันขาดไปหกสิบกว่าเล่มเนาะอันนี้คือขาดไปสี่เล่มแล้วก็สภาพหนังสือหนังสือที่เป็นปัญหาแบบหนักมากๆแบบร้ายแรงเนี่ยคือไม่มีเลยอาจจะมีแค่แบบเล็กน้อยเป็นบางเล่มเท่านั้นเองโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นการล้างมลทินให้กับค่ายนี้ได้นะครับ ก็รู้สึกแฮปปี้มากขึ้น ก็ได้แต่ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่า ให้เขาส่งหนังสือมาให้ผมไวๆอันนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือใหม่แล้วมันเป็นในกรณีที่เขาส่งมาไม่ครบเนี่ยส่วนมากนี่เขาจะส่งตามมาประมาณวันสองวันแล้วก็ส่งมาแล้วเพราะว่าครั้งนู้นอ่ะ พอเราลงคลิปไปอ่ะที่เราขาดไปหกสิบกว่าเล่มอ่ะเขาก็ส่งให้กลับมาในวันต่อมาเลยนะวันต่อมาเขาก็ส่งมาให้เลย เพียงแต่ว่าหนังสือที่มันมีปัญหาที่มีรอยขีดขีดรอยขาดอะไรพวกนั้นที่ผมส่งไปเปลี่ยนอ่ะอันนั้นอ่ะรอนานแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือได้แล้วครับเขาก็ช่วยประสานงานให้ก็ยังไงก็จะตามอุดหนุนตลอดไปอันนี้ออเดอร์ก่อนหน้านี้ <laughs> ที่ผมสั่งมาผมยังไม่ได้แกะเลยอันนี้ไม่อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ฮะถ้าเป็นออเดอร์ใหม่ หรืออะไรพวกนี้ผมจะไม่กล้าสั่งเยอะจะไม่ค่อยเจอปัญหานะสั่งทีละน้อยๆ อย่าไปหลงกลโปรที่เขาแบบเฮ้ยสั่งเยอะกับเราจะมีส่วนลดนะครับมีส่วนลดแต่ก็อาจจะมีอันตรายตามมา ใหม่เอี่ยมใหม่กริบ นะ อันนี้นะฮะเรื่องสั้นของอาจารย์โคโยฮารุโกโตกิสวยมากเลยดูดิ เล่มละเก้าสิบห้าบาทรูปเล่มอ่ะสวยพรีเมียมอันเนี้ยเออเนี้ยน่าเก็บสะสมมาให้ไหมสวยไหมสวยมากอันนี้ เงินแล้วก็นี่ครับนิยายของรอครับดูดูดูปกนูนปกนูนโนเวล อันนี้ก็สวยนะครับแล้วก็อันนี้ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ยี่สิบเอ็ดครับที่เป็นเวอร์ชั่นมีของ ขายพร้อมสินค้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันกับของเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมสวัสดีครับ